เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะจ๊ะแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends ลอแยกป่านะครับเด้อและมื้อนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดต patch ใหม่กันอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็น patch สองจุดหนึ่ง บี นะฮะ อัปเดตโคตรเยอะเลยนะครับสำหรับ patch นี้นะฮะเรียกว่ามีการอัปเดตแชมเปี้ยนเข้ามาใหม่นะฮะ Diana Leona แล้วก็ Pantheon พ่อใหญ่ลีโอเนดัสของเรานั่นเองนะแล้วก็จะมี skin ใหม่ด้วยนะครับมี skin Project มาแล้วนะครับผมมีการปรับสมดุลแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็มีการปรับอ่า item นะครับปรับอ่าหลายอย่างเลยนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวของแชมเปี้ยนก่อนดีกว่านะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะฮะขอพูดถึงเรื่องของ skin ก่อนนะครับ skin ใน patch นี้เนี่ยจะมาทั้งหมดเนี่ยสิบ skin นะครับผมซึ่งผมก็ได้รีวิวไปหมดแล้วนะทั้งสิบ skin นี้นะนะครับมี skin Barbecue Leona Dark Valkyrie Diana Full Metal Pantheon Dragon Slayer Pantheon Infernal Diana อ่าแล้วก็ skin Project ที่หลายคนรอคอยนะครับ Project S Project Leona Project Y Project Yasuo แล้วก็ Project Set นะฮะมีทั้งหมดเนี่ยสิบ skin นะครับแล้วผมตบมือฮะ เฮ้ยเปียยูโดมให้กูโดมไม่สู้ แล้วก็มาเริ่มกันที่พญานาคนะครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะฮะหลังจากที่มีการ nerf ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านู้นนะฮะตอนนี้นะครับทีมงานเนี่ยเขายังมองว่ามันยังได้เปรียบอยู่นะฮะใน patch นี้นะครับก็ nerf อีกแล้วนะฮะนะครับ nerf สอง patch ซ้อนเลยนะฮะจริงๆตัวนี้ตอนในปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่แบบ top top ของ mid เลยนะสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับตัวนี้มีการ nerf ไปเต็มๆแล้วนะจ๊ะมีการปรับในส่วนของ skill ติดตัว skill สองแล้วก็ ulti ของเขาสำหรับพญานาคตัวนี้นะครับมีการปรับ skill ติดตัวของเขานะก็คือลดความเสียหายพื้นฐานของดวงดาวลงในช่วงต้นเกมนะครับในตารางเนี่ยในรูปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย damage ของเขาจะหายไปนะจากเดิมเนี่ย damage ต้นเกมของเขาเนี่ยเริ่มต้นเลยมันจะอยู่ที่ สิบแปด หน่วยนะถูกปรับใหม่นะครับเหลือ สิบห้า หน่วยนะครับในช่วงเลเวลแรกเลยนะแต่ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับช่วงเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันก็ยัง damage หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยเหมือนเดิมนะแล้วก็ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยแล้วก็ skill สองของตัวนี้นะครับมีการปรับใหม่นะ damage ในช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับยังคงเท่าเดิมแต่ว่า damage ในช่วงกลางๆเกมเนี่ยมันปรับใหม่นะครับ damage มันจะเบาลงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเดิมประมาณห้าหน่วยนะ จากหนึ่งร้อยหกสิบห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเอาเอาแบบให้เข้าใจง่ายๆคือช่วงต้นเกม damage มันเท่าเดิมช่วงกลางเกมเนี่ย damage มันจะ drop ลงกว่าเดิมแต่ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยเลเวลสุดท้ายเลยเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นกว่า patch ที่แล้วห้าหน่วยประมาณนี้นะแล้วก็ ulti ของเขานะครับ damage แม่งยังเท่าเดิมนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มเวลา cooldown นะครับ cooldown เนี่ยแม่งเพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะเลยจากเดิม cooldown ของเขาจะอยู่ที่หกสิบห้า ห้าสิบห้า สี่สิบห้าปรับใหม่เป็นแปดสิบ หกสิบห้าแล้วก็ห้าสิบเด้อพี่น้องเฮ้ยกูสิเป็นลม ต่อไปนะครับมาดูของโซรกะกันบ้างนะครับสำหรับ patch นี้นะฮะโซรกะเนี่ยมีการปรับขึ้นแล้วมีการ buff ขึ้นแล้วนะครับบอกได้เลยว่าใน patch นี้คนเล่นเยอะขึ้นแน่นอนนะสำหรับแม่นางตัวนี้โซรกะนะครับสำหรับโซรกะเนี่ยนะครับมีการปรับ skill สองแล้วก็ skill สามนะครับ skill สองเนี่ยนะครับมีการปรับการ heal พื้นฐานนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะ heal อยู่ที่ แปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปรับใหม่เป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ ส องร้อย นะครับผมในการเพิ่ม เอช พี นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าการ heal ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะเลยนะสำหรับ skill ที่สองนะฮะบอกได้เลยสุดยอดมากๆ skill สามเนี่ยมีการลดเวลา cooldown นะครับ cooldown ของเขาเนี่ยจากเดิมอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบแปด สิบหก ปรับใหม่เป็น ยี่สิบสอง สิบแปด สิบหก สิบสี่ นะฮะ cooldown ลดมาต้องสองวิเนี่ยนะฮะโอ้โหตดยังไม่สิ้นกลิ่นเหม็นเนี่ยสามารถใช้ skill นี้ได้ต่อเนื่องแน่นอนเลยนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะฮะเพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนเนี่ย heal ได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ cooldown ลดลงใช้ได้ดีแน่นอนนะครับสำหรับ patch นี้นะจ๊ะ แล้วก็แชมเปี้ยนตัวต่อมานะครับกับทิสตาน่านะฮะทิสตาน่าเนี่ยมีการ buff ขึ้นอีกแล้วนะจ๊ะเรียกได้ว่ามีการ buff ขึ้น patch นู้นก็ buff ขึ้น patch นี้แม่งก็ buff ขึ้นนะฮะโหดขึ้นไปอีกนะฮะสำหรับทิสตาน่านะครับทิสตาน่าเนี่ยนะครับมีการปรับค่า status พื้นฐานนะครับ skill สองนะครับสำหรับค่า status พื้นฐานนี่ครับมีการปรับ mana ใหม่นะครับ mana พื้นฐานต่อเลเวลจาก สามสิบสาม เป็น สี่สิบเอ็ด หน่วย mana ที่เลเวล สิบห้า เนี่ยจากหก สี่ร้อยหกสิบสอง เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะฮะบอกได้เลยว่า mana ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะเลยนะฮะแล้วก็ skill ที่สอง มีการปรับระยะเวลา slow นะครับจากเดิมเนี่ยมันจะ slow อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า วินะครับปรับใหม่เป็น หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า แล้วก็ สาม วินะฮะเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับผมระยะเวลาของการ slow นะฮะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยกูตายกูบอกได้เลยว่าที่หน้าใน patch นี้นะครับ mana เยอะขึ้นนะครับผมใช้ skill ได้บ่อยขึ้นไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะฮะแถม slow ได้นานขึ้นกว่าเดิมแน่นอน แล้วเราก็มาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับกับโอนะฮะเรียกว่าโดนแกงอีกแล้วใน patch นี้นะฮะโดน nerf อีกแล้วนะฮะยาสโอนะฮะรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะ ทำคีโมนะครับรอบนี้นะฮะไม่จ่ายค่ายาหมอนะฮะหมอก็เลยทำการ nerf นะฮะกับยาโอนะครับมีการปรับค่า status พื้นฐานนะครับแล้วก็ skill ที่สามนะครับสำหรับค่า status พื้นฐานเนี่ยนะครับมีการลดกรอบพื้นฐานจาก สี่สิบ หน่วยเหลือ สามสิบห้า หน่วยมีการลดพลังชีวิตหรือว่าเลือดพื้นฐานของเขาจาก หกร้อยห้าสิบ เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหเรียกได้ว่าเลือดพื้นฐานของเขาเนี่ยลดลงมาโคตรเยอะเลยนะแล้วก็ skill ที่สามของเขานะครับลดความเร็วในการแล่นพุ่งตัวจาก หนึ่งพันสองร้อย เหลือ เก้าร้อย นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า skill สามของเขาเนี่ยการเคลื่อนที่เนี่ยนะฮะช้าลงแน่นอนนะฮะอย่างช้าลงแน่นอนนะครับผม ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายของ patch นี้นะฮะนั่นก็คือซิกนั่นเองนะครับซิกเนี่ย patch นี้มีการ buff ขึ้นอีกแล้วนะนะครับซิกเนี่ยนะครับมีการปรับ skill สองแล้วก็ ulti ของเขานะครับสำหรับ skill ที่สองนี่นะครับมีการ nerf ลงเล็กน้อยเล็กน้อยนะก็คือว่า skill สองมันเนี่ยดันป้อมแรงเกินไปนะนะครับเขามีการลดลดความสามารถในการดันป้อมนะฮะลด damage ในการทำลายป้อมของ skill สองลงแต่ว่า ulti ของเขานะครับมีการเพิ่มรัศมีนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่า skill นี้ เกรียนขึ้นแน่นอนนะฮะมีการเพิ่มรัศมีของพื้นที่วงนอกจาก สี่ เป็น ห้า นะครับมีการเพิ่มรัศมีของพื้นที่วงในจาก สอง เป็น สองจุดห้า นะครับบอกได้เลยว่า ulti ของซิกเนี่ยนะครับผมระยะของเขาเนี่ยกว้างขึ้นแน่นอนนะฮะโอ้โหรอติดตามกันนะฮะบอกได้เลยว่าซิกเนี่ยนะครับผมอ่า ulti ของเขาเนี่ยนะครับใช้ได้ดีทำ damage ได้ดีขึ้นบริเวณกว้างขึ้นแน่นอนนะสำหรับตรงซิกนะฮะโอ้โห สุดยอดนะฮะตอนนี้แสบคอมาแล้วฮะตอนนี้นะฮะสเต็ปซิลเข้าด่วนเลยนะฮะอย่างนี้สำหรับการปรับป้อมนะฮะบอกได้เลยว่า patch นี้แม่งปรับป้อมได้แบบโคตรโหดมากๆสำหรับการแอบเข้าไปหลอยป้อมเนี่ยนะครับผมสายจอบหลอยเนี่ยบอกได้เลยว่าพลาดแล้วนะสำหรับ patch นี้นะครับสายจอบหลอยป้อมเนี่ยนะครับถ้าเป็นอันเดิมนะเมื่อเวลาผ่านไป สิบแปด นาทีเนี่ยในเกมเนี่ยนะครับหากเราเข้าไปตีป้อมแอบหลอยป้อมโดยที่ไม่มี creep เนี่ยนะครับผมความเสียหายของป้อมเนี่ยมันจะทำ damage อยู่ที่แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมันปรับใหม่ให้ป้อมเนี่ยมันสร้างความเสียหายที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเกมแล้วนะฮะบอกเลยว่าป้อมเนี่ยแม่งยิงแรงตลอดทั้งเกมแน่นอนการที่เราจะเข้าไปจอบหลอยป้อมในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับมันไม่ได้ได้มันไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะแล้วก็ในช่วง สาม นาทีแรกเนี่ยนะครับมีการเพิ่มโบนัสเกราะให้กับป้อมด้านหน้าสุดนะครับ solo lane เพิ่มโบนัสเกราะแล้วก็ต้านทานเวท เก้าสิบ หน่วย mid lane เก้าสิบ หน่วย duo lane เนี่ย สี่สิบ หน่วย แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับในช่วง สาม นาทีแรกนี่นะครับถ้ามีจำนวนแชมเปี้ยนศัตรูที่มันอยู่ใกล้ๆป้อมเยอะขึ้นเนี่ยป้อมเนี่ยมันก็จะแบบมีโบนัสมีเกราะที่เยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นแบบถ้าเกิดว่าเราไปออกกันอยู่เลนบนใช่ไหมนะครับแล้วป้อมของเลนบนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีเกราะเยอะขึ้นนะครับถ้ามีแชมเปี้ยนสองตัวนะครับโบนัสเกราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นสิบหน่วยสามตัวเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยหน่วยสี่ตัวเพิ่มขึ้นสองร้อยหน่วยห้าตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงสามร้อยหน่วยเลยนะฮะคือแบบถ้าเพื่อนๆไปออเลนไหนเนี่ยนะครับผมป้อมเลนนั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีเกราะที่เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะคือเขาทำแบบนี้นะครับเขาเพื่อที่จะให้แบบคนเนี่ยไม่สลับเลนกันนะเล่นให้มันตรงเลนนะครับเล่นในเลนของตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะประมาณนี้นะครับที่เขาปรับมานะครับบอกได้เลยว่าแผ่นนี้ป้อมแม่งโหดเยอะขึ้นแน่นอน ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากตอนนี้แม่งดึกแล้วนะง่วงนอนแล้วนะครับโอเคหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนสวัสดีครับ